สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมารีวิวข้อดีนะครับผมหลังจากที่พีใช้งาน หนึ่ง เดือนกับเจ้าตัว iPad Gen สิบเอ็ด หรือว่าตัว iPad CPU A สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดตระกูล Gen Series ของ Apple ในปี สองพันยี่สิบห้า ที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาเกินค่าตัวจริงนะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ไทยประกันศูนย์ไทยนะครับผมตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้บางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้นหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาล่าสุดและก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ครับมาดูว่าข้อดีหลังจากที่พี่ทำการใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง เดือนจะเป็นไงบ้างกับตัว iPad Gen สิบเอ็ด นะครับผมตัวนี้ของการดีไซน์ผมซึ่งพี่ใช้งานมารู้สึกว่าตัวนี้ดีไซน์มีความสวยงามในการออกแบบมากครับพี่ผมซื้อมาเป็นสีเหลืองผมจะมีจำหน่ายอยู่สี่สีนะครับผมมีสีเงินสีฟ้าชมพูแล้วก็เหลืองนะครับผมตัวนี้เนาะซึ่งดีไซน์ถือว่ามีความแข็งแรงงานประกอบ Apple ขึ้นชื่อว่างานประกอบที่ดีมากนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ พี่ชอบกับงานประกอบตัวนี้มากรู้สึกว่ามันมีความแข็งแรงหรือว่าความทนทานประมาณนึงพี่ซื้อมารุ่นเบสเลยผมกับความจุตัวนี้คือหนึ่งสองแปดจะมีวางจำหน่ายอยู่สามความจุนะมีหนึ่งสองแปดมีสองห้าหกมีห้าหนึ่งสองนะครับผมซึ่งส่วนตัวใช้งานมาหนึ่งสองแปด หนึ่งเดือนมาก็ถือว่าเป็นข้อดีที่ความจุเริ่มต้นมาให้หนึ่งสองแปดจากรุ่นเดิมให้มาแค่หกสี่นะครับผมตัวนี้นะนี่ อันนี้คือความบางของตัวเครื่องตัวเครื่องให้ความบางมาเจ็ดมิลลิเมตรครับถือว่าความบางตัวนี้สับพีนะถือว่าดีพอสมควรพร้อมกับน้ำหนักที่ในการจับในการพกพาก็ถือว่าง่าย สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะผมตัวนี้นะครับถือว่าน้ำหนักไม่ถึงห้าร้อยกรัมในการพกพาเอาไปใช้งานนอกสถานที่ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากครับลำโพงในการดีไซน์เป็นลำโพงเหมือน หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่เป็นลำโพงคู่ในแนว Not O ผมซึ่งลำโพงถือว่าพีผมใช้งานมาหนึ่งเดือนลำโพงเสียงดังฟังชัดพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะนี่ครับอันนี้คือการดีไซน์ผมซึ่งเอาตรงนะตัวนี้ผมขึ้นชื่อในการดีไซน์ที่มีความสวยงามแบบด้านบนของตัวเครื่องอันนี้เป็นสิ่งที่ชอบมากสามารถทำการสแกนมือแล้วก็กดปุ่ม power ในปุ่มเดียวกันนะผมตัวนี้มีปุ่มลดเสียงมีปุ่มเพิ่มเสียงกล้องหลังเป็นกล้องหลังสิบสองล้านถ่ายสูงสุดคือวิดีโอคือ สี่ เค หกสิบ เฟรม ให้เรามาในการถ่ายถือว่าสุดจริงครับ อันนี้พอร์ต Type C ในการชาร์จ สามารถ support ในการชาร์จถึง ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็สามารถต่อจอภายนอกได้เช่นกัน แล้วก็สามารถเชื่อมต่อผ่านตัว เอช ดี นะผมตัวนี้ Ethernet นะผมได้ถึงความเร็วสูงสุดในการคือ สี่ร้อยแปดสิบ เมกนะครับ ถือว่าใช้งานมาพีผมทำการอ่านเขียนข้อมูลหรือว่าตัดต่อนะผมผ่าน เอช ดี Ethernet ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ดีมากแล้วผมในการใช้งานนะครับ นี่ สำหรับผมหน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอที่พีรู้สึกว่าว้าวมากหลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มาสู้แสงถือว่าดีพอสมควรกับหน้าจอขนาดสิบนิ้วผมตัวนี้นะ ความคมชัดของตัวพิกเซลต่อนิ้วก็คือ พี พี ไอ คือ สองร้อยหกสิบสี่ พี พี ไอ ก็สับพีนะ มองมุมไหนหน้าจอถือว่ามีความคมชัดประมาณนึง panel ของจอใช้แบบตัว ไอ พี เอส หรือว่าจอภาพแบบตัว Liquid Retina นะผมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ามีความคมชัดมองมุมไหนหน้าจอก็มีความสวยงามในการใช้งานนะครับ พร้อมกับ ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงกับเจ้าตัวนะผมตัวนี้ให้มาคือ เอ สิบหก ซี พี ยู แบบ ห้า core แล้วก็กราฟิกแบบ สี่ core ซึ่งพี่ใช้งานมาถือว่าเล่นเกมบอกเลยว่าตัวนี้มีความรวดเร็วทันใจดีมาก เกม อาร์ โอ วี พีปรับเป็นสูงสุดบอกเลยว่าโคตรลื่น พับ จี พีปรับสูงสุดโคตรลื่น Free Fire ปรับสูงสุดก็โคตรลื่นเช่นกันครับ สามเกมนี้คือมีความ smooth มี gyro ให้เราด้วย ซึ่ง perfect มากกับงบ rate ราคาตัวนี้ให้เรามา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะผมตัวนี้ ห้าร้อยบาทมุมมองพีถือว่าใช้งานดีมากครับสำหรับเกม Genshin Impact ครับผมปรับสูงสุดบอกเลยว่าตัวนี้สบายหายห่วงนะครับผมหลังจากพีทำการใช้งานมาเล่นเกมตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มาก ซึ่งเป็นข้อดีของ ซี พี ยู เอ สิบหก เลยคือการประมวลผลที่มีความรวดเร็วทันใจดีมาก สามารถตัดต่อแอปพลิเคชันแล้วก็นะครับผมตัวนี้ซึ่งพีตัดต่อผ่านแอปพลิเคชัน Luma Fusion Render ไฟล์ สี่ เค ออกมา มันมีความ smooth มากครับ และถือว่าเป็น ซี พี ยู ที่สามารถตัดต่อวิดีโอ สี่ เค ถือว่าสบายหายห่วง เกินคุ้มมากกับงบ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทตัวนี้นะครับ แล้วก็ผมตัวนี้สามารถ support ในการใช้งาน Wi-Fi เวอร์ชัน สี่ Wi-Fi ห้า และ Wi-Fi หก ตัวนี้สามารถ support และในการจับตัวคลื่นนะผม ซึ่งพีรู้สึกว่าพีว้าวมาก หลังจากที่พีทำการใช้งานตัวนี้มา หนึ่งเดือนรู้สึกว่าในการจับสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้ถือว่าจับด้วยความเร็วที่สูงจริงครับ แล้วก็ ping ในการจับก็ถือว่าน้อย เน็ตบ้านพีประมาณสัก สามร้อย เมกนะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ใน speed ของอินเทอร์เน็ตมากเลยครับผมตัวนี้ confirm ว่าใช้งานดีมากในการ support ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ เห็นไหมว่า speed สามารถ up ด้วยความเร็วที่สูงจริงครับ นี่บอกเลยว่า work จริงครับ นะผมพี่ก็ใช้งานมาถมตัวนี้มาดูว่าเฮ้ยตัวกล้องหลังกล้องหน้า ซึ่งใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง เดือน พี่รู้สึกว่ากล้องให้เราดีมาก ทั้งกล้องหน้า สิบสอง ล้าน ultra wide แล้วก็กล้องหลังเลนส์ไว สิบสอง ล้าน ตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มาก สามารถบันทึกวิดีโอ สี่ เค หกสิบ เฟรม ตัวกล้องหลังมากและผมรู้ว่ามีความ smooth จริงครับ นี่อันนี้คือ skin tone ในการถ่ายรูปมา ซึ่งพี่ก็ไปถ่ายรูปมาผมรู้สึกว่าตัวกล้องหลังจากใช้งานมา หนึ่ง เดือนเป็นข้อดีที่พี่เจอมากเลย กล้องคือ skin tone คือดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมตัวกล้องนะครับ นี่สีสันดีมากครับผมไม่ว่าจะเป็นกล้องหลังกล้องหน้าผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าจัดเต็มจริงครับ นี่ครับผมสีสันของตัวกล้องนะครับ ดูสีสันถือว่าดีพอสมควรนะครับ ถ่ายอาหารก็ดูน่ากินนะครับผมตัวนี้นี่คือแบบขึ้นชื่อ Apple ผมเรื่องกล้องนี่หายห่วงผมสำหรับแท็บเล็ตตัว Apple ของตัว iPad ตัวนี้นะครับ นี่ครับผม คือกล้องดีเล่นเกมดีหน้าจอสวยผมตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับผม นี่สีสันดีมากครับ ซึ่งพีก็ใช้งานตัวนี้มา หนึ่ง เดือนนะครับ ก็อยาก present เลยว่าเป็นข้อดีที่อยากแนะนำเลยว่าตัวนี้คือครบจบครับ มาดูว่าเฮ้ยเรื่องเสียงตัวนี้เป็นอย่างไรกับลำโพงให้มาเป็นลำโพงคู่นะครับ นี่
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สัพพีนะเสียงถือว่าตัวนี้ perfect จริงครับ เสียงเบสเสียงกลางให้เรามาถือว่าจัดเต็มคุณภาพของตัว iPad ขึ้นชื่อในเรื่องเสียงที่ดีอยู่แล้วผมตัวนี้หายห่วงเนาะสับแคงวันว่าเฮ้ยเสียงลำโพงมันจะดีไหม ซึ่ง iPad เสียงลำโพงดีมากครับ เล่นเกมก็สามารถระบุว่าศัตรูอยู่ฝั่งซ้ายหรือว่าฝั่งขวา ตัวลำโพงก็ถือว่าตอบสนองดีมากครับ มาดูว่าหน้าจอเป็นไงบ้างในการเปิดสูงสุดคือเปิด สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับผมตัวนี้นะ นี่เห็นว่าสีสันของหน้าจอผมมีความสวยงาม มองมุมไหนก็ถือว่าสีสันตัวนี้ให้เรามาถือว่าตอบโจทย์ดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชม iPad Gen สิบเอ็ด นะผมในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้นะครับ บอกเลยว่า work จริงครับ นี่สีดีมากครับผมตัวนี้นะครับ หน้าจออย่างสวย แล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอด้านซ้ายด้านขวาหรือว่าการใช้ Multi Window ตัวนี้ก็สามารถตอบสนองในการใช้งานได้ ซึ่งพีก็ใช้งานมาในการใช้งานควบคู่กันไป ผมตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากครับสับปากกาเนาะหลายคนถามมาเยอะจริงว่าพี่ผมใช้ปากกาตัวไหน พี่ใช้ปากการาคา rate สองสามร้อย ที่เป็นแบรนด์อื่นไม่ใช่ Apple นะ ถือว่าในการขีดเขียนในการวางมือก็ถือว่าในการขีดเขียนได้ครับเดี๋ยวจะขอแนบลิงก์สั่งซื้อของปากกาที่พีใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็ support ไปแอป Good Note ปากการาคา rate ไม่ถึง ห้าร้อย ก็ถือว่า support ได้ง่ายนะครับ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ดีมากครับ เป็นที่มุมมองพีนะ ยังไงก็มีความคุ้มค่าคุ้มราคาในปี สองพันยี่สิบห้า ครับผม ซึ่ง confirm เลยว่าเป็นข้อดีที่พีพบเจอใน หนึ่ง เดือนนี้จริงครับ ดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ใช้งานทั่วไปดูเอกสารแอปทั่วไปผมในการตัดต่อวิดีโอทุกอย่างคือ perfect จริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อของตระกูล iPad หรือว่าแท็บเล็ต Android ใต้คลิปนี้ให้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ